ทางสภาวอลเลย์บอลแห่งเอเชียเนี่ยจะมีการจับสลากแบ่งกลุ่มการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียในปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยทั้งหมด สิบ รายการด้วยกันนะครับแต่ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันทั้งหมด แปด รายการ เพราะว่าอีก สอง รายการที่เหลือเนี่ยก็คือ เอ วี ซี Challenger Cup มันจะไม่มีทีมไทยแข่งนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตไม่พูดถึงแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวจะแจ้งโปรแกรมการแข่งขันให้ว่าแข่งกันช่วงไหนแต่ที่เหลืออีก แปด รายการเนี่ยจะมีตัวแทนของไทยจะมีทีมชาติไทยไปเข้าร่วมแข่งขันแต่ว่าจะมีถ่ายทอดสดมาเพียงแค่สี่รายการนะครับอันนี้แจ้งก่อนนะแล้วก็อีกหนึ่งรายการจะเป็นวอลเลย์บอลชายหาดที่จะมีถ่ายทอดสดนะครับไปไล่เรียงกันดูในแต่ละรายการนะครับว่าทาง เอ วี ซี ก็จะมีการจับสลากยังไงกันบ้างซึ่งการจับสลากเนี่ยจะมีขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับเวลาบ่ายสองโมงตามเวลาประเทศไทยจะจับที่โรงแรมอเล็กซานเดอร์แต่ว่าก็มีการประชุมซูมเลยเพราะว่าตอนนี้คนจากต่างประเทศนี้ไม่สามารถเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้สะดวกเท่าไหร่นะครับจริงๆเข้ามาได้แหละเพียงแต่ว่ามันก็มีกระบวนการอะไรเยอะแยะมากมายก็จับผ่านโปรแกรมซูมกันไปนะครับเพราะว่าไอ้วิธีการจับผ่านซูมของเราก็เคยจับมาแล้วนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาแล้วก็จับผ่านซูมมาแล้วครั้งนี้ก็คงก็คงจะจับผ่านซูมเช่นเดียวกันนะครับรายการแรกที่จะมีการจับนะครับนั่นก็คือวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศคาซัคสถานที่เมืองเซเมนะครับ ซึ่งรายการเนี้ยจะเล่นเป็นทัวร์นาเมนต์แรกนะครับเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของฤดูกาลวอลเลย์บอลในวอลเลย์บอลสโมสรนะครับ ยี่สิบสี่ สามสิบ เมษายนนะฮะก็ตัวแทนของไทยจะได้เดินทางไปแข่งขันซึ่งรายการนี้จะมีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด หก ทีมด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยคาซัคสถานส่งสองทีมนะตามสิทธิ์เดิมของ เอ วี ซี ก็คือเพิ่มจำนวนทีมเจ้าภาพมีสองทีมของเราก็เคยใช้สิทธิ์นี้เมื่อปีที่แล้วนะฮะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือสุพรีมแล้วก็โคราชที่ได้เล่นในทัวร์นาเมนต์นี้นะฮะส่วนรอบนี้คาซัคเป็นเจ้าบ้านเขาก็ขอส่งสองทีมก็ไม่มีปัญหานะครับคาซัคก็ได้ส่งสองทีมนะแล้วก็อีกหนึ่งทีมก็คือทีมจากไทยนะครับทีมจากไทยเนี่ยอย่างที่เราทราบกันตอนนี้ทีมที่ได้สิทธิ์ไปเล่นในสโมสรเอเชียก็คือ Diamond Food Fire Chef Sport Club นะครับซึ่งเป็นแชมป์ของไทยลีกในฤดูกาลที่แล้วนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ที่ Diamond Food เพิ่งได้แชมป์ไปเนี่ยจะได้สิทธิ์ไปเล่นในปีหน้าเท่ากับว่า Diamond Food จะได้ไปในทั้งชิงแชมป์เอเชียเนี่ยไปปีนี้แล้วก็ปีหน้าด้วยนะก็จะเป็นสามทีมนะครับทีมที่สี่ก็คืออิหร่านนะครับก็เดี๋ยวรอยืนยันชื่อทีมว่าจะเป็นทีมไหนนะครับทีมที่ห้าคืออุซเบกิสถานแล้วก็อีกหนึ่งทีมที่ยืนยันว่าจะมานั่นก็คือญี่ปุ่นนะครับผมอ่ะส่วนทีมที่จะมาของญี่ปุ่นเนี่ย รอดูว่าเขาจะเลือกใครมานะครับแต่ช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยญี่ปุ่นเขาจะให้ฮิซามิสึสปริงมาเล่นนะครับซึ่งของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่ได้มีเท่าที่ผมเข้าใจนะผมรู้สึกว่าเขาจะไม่ได้ใช้สิทธิ์ตายตัวว่าคุณได้แชมป์วีลีกคุณได้แชมป์ ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระจักรพรรดินีถึงจะได้มาเล่นนะครับช่วงหลังผมรู้สึกว่าเขาก็เลือกเอาหมดเลยอ่ะใครก็ได้นะสปริงอ่ะช่วงช่วงหลังก็จะเป็นสปริงมาบ้างนะฮะ บี ซี มาบ้างนะที่ที่เท่าที่เห็นนะนะฮะแต่ทีมอื่นๆเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูว่า เจ ที จะมีโอกาสได้มาหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้ามาก็คงมาอารมณ์เหมือนกับสปริงในช่วงหลังที่ก็ส่งผู้เล่นชุดเด็กๆมาเล่นนะครับ เอ็น ดี ซี ในช่วงหลังก็ส่งชุดผู้เล่นชุดเด็กๆมาเล่นคือตัวผู้เล่นที่เข้าแคมป์ทีมชาติก็ไม่ได้มาตัวผู้เล่นต่างชาติก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะฮะส่วนสโมสรจากจีนปีนี้ก็ไม่มีเนาะนะครับส่วนเกาหลีก็ไม่ส่งอยู่แล้วนะฮะก็ไม่ต้องถามนะเกาหลีนี่ไม่มีมาหลายปีแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นสโมสรหญิงที่แชมป์เอเชียจะมีทั้งหมดหกทีมซึ่งพอมีหกทีมเนี่ยทาง เอ วี ซี จะไม่จับสลากแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับจะแข่งขันแบบพบกันหมดนะในในรายการนี้ทีมอันดับ หนึ่งถึงอันดับสองนะครับที่ แข่งกันครบแล้วจะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทันทีนะฮะก็คือหนึ่ง สองเข้าชิงส่วนสาม สี่ไปชิงที่สาม ห้า หกไม่มีชิงนะฮะได้ที่ห้าก็คือได้ที่ห้าไปเลยได้ที่หกก็คือได้ที่หกไปเลย นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ตัวแทนของไทยอย่าง Diamond Fruit ก็รอลุ้นว่าผลงานจะเป็นยังไงก็ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างหนักนะครับเพราะรอบนี้มีญี่ปุ่นมาด้วยนะครับแล้วก็ ตัวแทนจากคาซัคสองทีมเนี่ยที่ที่เราเห็นก็ผมว่าก็คงมีอัลไทสักทีมหนึ่งแน่นอนนะฮะซึ่งโคราชก็เพิ่งจะแพ้มาในล่าสุดหรือแม้แต่สุพีมก็แพ้ให้กับอัลไทมาด้วยในครั้งล่าสุดที่ลงทำการแข่งขันนะครับก็เดี๋ยวรอยืนยันรายชื่อจากทาง Diamond Food นะผมเชื่อว่าน่าอีกสักประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับ Diamond Food น่าจะมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมว่าจะมีการเสริมบอลนักกีฬาคนไหนไปเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้บ้างนะครับผมก็รอติดตามกันดูนะครับซึ่งไอรายการนี้อย่างที่บอกไปนะไม่มีจับสลากนะครับผมเพราะว่ามีหกทีมก็คือแข่งแบบพบกันหมดเลยนะ ต่อมานะครับจากสโมสรหญิงก็ไปต่อกันที่การแข่งขันสโมสรชายกันบ้างนะครับ อ่ารายการสโมสรชายเนี่ยจะมีเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด เก้า ทีมนะมาน้อยนะช่วงหลังเนี่ยนะฮะสำหรับในประเภททีมชายนะมีเก้าทีมจากทั้งหมดแปดชาติด้วยกันนะครับสโมสรชายจะแข่งขันกันที่ประเทศอิหร่านนะครับที่กรุงเตหะรานนะครับทีมที่จะได้ไปแข่งขันของไทยเราก็คือนครราชสีมาคิวมินซีวีซีนะครับที่เป็นแชมป์ของไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะได้ไปเล่นในฤดูกาลนี้เหมือนกันนะครับกับทีมหญิงก็คือทีมชายที่ได้แชมป์ฤดูกาลนี้ก็คือ Diamond Food Five Shape เนี่ย จะได้ไปเล่นในฤดูกาลหน้านะครับปีนี้จะเป็นสิทธิ์ของทางนครราชสีมาได้ไปเล่นก่อนนะครับผม ทีมชายเนี่ยจะมีแข่งขันทั้งหมดเก้าทีมนะครับทีมชายเลยจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งมีสี่ทีมกลุ่มหนึ่งมีห้าทีมนะครับแต่ละกลุ่มแข่งขันแบบพบกันหมดนะครับแล้วก็อันดับหนึ่งถึงอันดับสองของแต่ละกลุ่มจะได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศทันทีนะครับคือจะไม่แข่งแบบยืดเยื้อเหมือนเมื่อก่อนนะนะช่วงหลังสำหรับทางรายการของ เอ วี ซี เนี่ยก็คือรีบน็อกเอาท์รีบจบไปเลยนะครับอ่าแล้วก็รอบนี้ที่บอกไปนะครับอันดับหนึ่งถึงอันดับสองเท่านั้นนะฮะหนึ่ง สองของแต่ละกลุ่มจะได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศส่วนสาม สี่ก็จะไปชิงอันดับห้ากันนะครับผมโดยใน ทีมวางที่ตัวนี้มีวางออกมานะครับก็มีสาย A จะมีอิหร่านทีมหนึ่งนะฮะหรือว่าเจ้าภาพนะครับผมแล้วก็มีนครราชสีมานะครับ ของไทยเราเนี่ยอยู่ในสาย A แล้วก็อีกทีมก็คืออุซเบกิสถานนะครับส่วนในสาย B นะครับ ก็จะมีกาตาร์นะครับมีสโมสรจากกาตาร์มีสโมสรจากคาซัคสถานแล้วก็สโมสรจากอิหร่านทีม B ก็เหมือนกันนะครับทีมชายกับหญิงในสโมสรเอเชียก็ส่งได้สองทีมสำหรับทีมเจ้าภาพนะครับส่วนทีมที่จะจับสลากไปอยู่ในกลุ่มต่างๆเนี่ยจะมีอิรักมีฟิลิปปินส์แล้วก็มีญี่ปุ่น นะฮะคืออ่ะตอนนี้ถ้าเรามองในในเรื่องของการแข่งขันของทีมโคราชเนี่ยนะตัวแทนของไทยเราถ้า ในสาย A เนี่ยมันจะมีอยู่สี่ทีมนะครับมันจะไม่มีห้าทีมนะครับสาย A จะมีอยู่สี่ทีมถ้าโชคเข้าข้างดวงเป็นใจนะฮะสมมุติว่าจับสลากได้อิรักเข้าไปหรือได้ฟิลิปปินส์เข้าไปโอ้โหโคราชมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่พวกเขาจะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้นะครับเพราะว่าเชื่อว่าผมเชื่อว่าเราโคราชน่าจะผ่านอุซเบย์ได้ น่าจะผ่านอิรักได้หรือน่าจะผ่านฟิลิปปินส์ได้อันนี้ในมุมมองผมนะแต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นเข้าไปเนี่ย เหนื่อยนะฮะในการลุ้นเข้ารอบนะเพราะฉะนั้นก็ลุ้นว่า สองในสามเนี่ยที่การที่จะมีการจับสลากนะครับหนึ่งจากสองทีมเนี่ยมันน่าจะได้บ้างแหละนะฮะเออสักทีมไหนสักทีมหนึ่งนะฮะในการจับสลากเพื่อจะไปอยู่ในสายเดียวกันกับทางโคราชนะครับส่วนในสาย B เนี่ยจะมีทั้งหมด ห้าทีมด้วยกันนะครับมีกาตาร์มีคาซัคแล้วก็มีอิหร่าน B นะครับก็ลุ้นกันว่าจะเป็นทีมไหนนะครับผมซึ่งโคราชเองก็ผมเชื่อว่าก็คงจะมีการพูดคุยกับทางทีมชาติไทยแล้วแหละในตอนนี้นะฮะในเรื่องของการเก็บตัวฝึกซ้อมเพราะว่า ทัวร์นาเมนต์ของซีเกมแล้วก็สโมสรชายเนี่ยมันมันชนกันนะฮะมัน เวลามันใกล้กันคือชิงแชมป์เอเชียใน สิบห้าถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับส่วนซีเกมก็จะเล่นไล่ๆกันเลยพร้อมๆกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะพูดคุยเรื่อง นักกีฬาเรียบร้อยแล้วแหละนะครับผมทีมชุดใหญ่ในปีนี้มีแข่งขันอยู่หนึ่งรายการนะฮะนั่นก็คือ เอ วี ซี Cup เอ วี ซี Cup ในประเภททีมหญิงเนี่ยจะมีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมดสิบทีมด้วยกันนะครับเล่นที่ฟิลิปปินส์นะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะฮะกลุ่มละห้าทีมอันดับหนึ่งถึงอันดับสองแต่ละกลุ่มจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับก็แข่งแบบไวจบไวไม่มี รอบแปดทีมรอบก่อนรองให้ได้ลุ้นกันนะฮะก็คือหนึ่ง สองเข้ารอบรองทันทีในสาย A เนี่ยจะมีอยู่สามทีมที่เป็นทีมวางแล้วตอนนี้นะนั่นก็คือฟิลิปปินส์เกาหลีแล้วก็จีนนะครับส่วนในสาย B ก็จะมีทีมวางอยู่แล้วสี่ทีมนะฮะก็จะมีญี่ปุ่นมีไทยมีคาซัคสถานมีไต้หวัน คือสายของเราเนี่ยแบบโหดมากนะครับทีมวางมันจะมีอยู่แค่สามทีมนะเพียงแต่ว่าไต้หวันเนี่ยมันจะต้องมาอยู่สายของไทยมันจะไปอยู่สายสาย A ไม่ได้เพราะว่าทีมอย่างเกาหลีแล้วก็จีนเนี่ยเป็นทีมที่มาจากโซนเอเชียตะวันออกด้วยกันนะครับเขาไม่อยากให้ทีมจาก โซนเดียวกันอยู่ด้วยกันมากกว่าสองทีมนะฮะเพราะฉะนั้นพอสาย A มันมีฟิลิปปินส์เอาไม่ใช่มีเกาหลีมีจีนอยู่แล้วไต้หวันก็เลยต้องมาอยู่กับเรานะครับผมเพราะว่าสายของเราเนี่ยก็จะมีเพียงแค่ญี่ปุ่นซึ่งเป็นทีมมาจากโซนเอเชียตะวันออกเท่านั้นนะครับผมส่วนอีกสามทีมที่จับสลากเข้าไปร่วมกลุ่มเนี่ยก็จะมีอิหร่านมีออสเตรเลียแล้วก็มีเวียดนามนะครับเอาตอนนี้ก็คิดเล่นๆนะผมว่าถ้าจะมันหน่อยนะเอาเวียดนามมาอยู่กับเรานะเออจะได้ลุ้นกันสนุกหน่อยนะสายนี้ก็ถือว่าถ้าถ้าเวียดนามมาอยู่กับเราเนี่ยสายเรามันจะเรียกว่าเป็น group of death เลยก็ว่าได้นะมีญี่ปุ่นมีไทยมีคาซัคมีไต้หวันมีเวียดนามโอ้โหลุ้นกันมันแน่นอนนะสำหรับ เอ วี ซี คัพ สองพันยี่สิบสอง ในปีนี้สำหรับทีมชาติไทยนะครับผมอ่ะก็รอลุ้นกันว่าอีกหนึ่งทีมที่จะได้มาอยู่กับสายของเราเนี่ยจะเป็นใครนะ เป็น เอ วี ซี คัพทีมชาย สองพันยี่สิบสอง แข่งกันที่ไต้หวันนะครับ ในประเภททีมชายเนี่ยจะมีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สิบสอง ทีมด้วยกันนะครับแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มนะครับกลุ่มละ สาม ทีมอันนี้ถือว่าลงตัวนะครับล็อกพอดีเป๊ะนะครับผมแข่งขัน เจ็ดถึงสิบสี่ สิงหาคมที่ไต้หวันนะครับทีมในทีมว่างในสาย A นะครับก็จะมีไต้หวันเจ้าภาพมีบาเรนนะครับผม แล้วก็ในสาย B จะมีอิหร่านมีเกาหลีนะครับสาย C จะมี ญี่ปุ่นปากีสถานนะครับแล้วก็สาย D ก็จะมีกาตาร์แล้วก็ออสเตรเลียนะครับส่วนทีมที่จับสลากเข้าไปอยู่ในสายต่างๆเนี่ยก็จะมีคาซัคสถานมีฮ่องกงมีทีมไทยของเราด้วยนะฮะแล้วก็มีนิวซีแลนด์นะฮะของของ เอ วี ซี ครับเนี่ยจริงๆก็จะคัดเอาอันดับ หนึ่งถึงสิบ ไปทำการแข่งขันนะครับแต่ปีนี้เนี่ย หนึ่งถึงสิบ ก็ได้ไปปกติแล้วก็ทาง เอ วี ซี ก็จะมีการเลือกทีมพิเศษเข้ามาอีกสองทีมนะฮะซึ่งไทยเราก็มีสิทธิ์ได้ไปเล่นในรายการนี้ด้วยนะฮะของไทยเราไม่พลาดนะ เอ วี ซี ครับได้ไปเหมือนเดิมแต่ว่านะครับพูดว่าแต่ว่านะครับดูจากสายแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างหนักนะผมว่าน่าจะมีสาย A อ่ะที่แบบว่าเราถ้าเกิดเราจับไปอยู่ตรงนั้นนะเรามีลุ้นที่จะได้เข้ารอบแปดทีมกับเขาบ้างนะฮะซึ่งถ้าถ้าได้ไปแข่งแล้วตกรอบแรกอีกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะในรอบนี้สำหรับ เอ วี ซี ครับในใน ทีมชายของเราลุ้นกันคือถ้าไปตกสาย B อิหร่านเกาหลีโคตรหนักนะฮะสาย C ญี่ปุ่นปากีอ่าโอเคปากีอาจจะพอสู้ได้รอบหลังเราเจอมาก็แพ้แค่ สามสอง นะฮะทีนี้เราไปก็มีโอกาสที่จะเก็บเขาคืนได้เหมือนกันนะ หรือว่าสาย D เนี่ยโอกาตาร์ก็โหดออสเตรเลียก็โหดนะ <laughs> ก็โหดทุกทีมนะเพราะฉะนั้นก็ลุ้นแล้วกันว่าจะจับอยู่สายไหนสำหรับทีมชายนะครับผม ต่อมาทีนี้เราไปดูกันที่รายการเด็กๆทั้งสี่รายการกันมานะครับยุวชนเยาวชนแต่ย้ำว่ารายการเด็กๆยุวชนเยาวชนเนี่ยไม่มีถ่ายทอดสดในประเทศไทยนะสี่รายการเมื่อกี้ที่คุยกันไปมีถ่ายทอดสดหมดนะทาง พี พี ที วี นะครับ ยุวชนหญิง ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชียนะครับปี สองพันยี่สิบสอง ที่อุซเบกิสถานนะครับนี่ก็ถือว่าน่าสนใจเพราะอุซเบย์เองก็แทบจะไม่เคยเห็นเป็นเจ้าภาพใน รายการนี้เลยนะครับสำหรับในชุด U รายการนี้มีแข่งขันทั้งหมด สิบเอ็ด ทีมด้วยกันนะครับ เอ วี ซี ก็แบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง กลุ่ม กลุ่มละ ห้า ทีมนะฮะแล้วก็กลุ่มละ หก ทีมนะครับผมอันดับหนึ่งถึงอันดับสองของแต่ละกลุ่มก็จะได้ผ่านเข้าสู่ <laughs> รอบรองชนะเลิศในสาย A เนี่ยก็จะมีอุซเบกิสถานนะครับเจ้าภาพมีไทยแล้วก็มีเกาหลีนะส่วนสาย B เนี่ยจะมีญี่ปุ่นมีจีนแล้วก็มีไต้หวันส่วนอีกห้าทีมที่เหลือเนี่ยจะจับสลากเข้าไปอยู่ในสายต่างๆนะครับสาย A เนี่ยจะมีห้าทีมสาย B เนี่ยจะมีหกทีมนะเพราะฉะนั้นในสาย A ก็จะมีสองทีมที่จะมาอยู่กับเรานะฮะแล้วก็สาย B เนี่ยก็จะมีอีกสามทีมที่เหลือจะไปอยู่ในสายนั้นนะครับก็รอลุ้นผลผลการจับสลากกันนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างหนักนะสำหรับ ยู สิบเจ็ด ของเรานะฮะแต่ว่าพูดถึงทีมเด็กๆเราก็เราก็สู้ได้แต่ว่า ยู สิบเจ็ด มันจะมันจะติดนิดนึงตรงที่ว่ากติกาหรือว่าระเบียบของ เอ วี ซี เนี่ยนะฮะ นักกีฬาหนึ่งคนเล่นรายการนี้ได้หนึ่งครั้งนะฮะอ่าก็ ก็ต้องรอดูว่าสมาคมเราจะเลือกใครไปบ้างแต่ว่าของเราเนี่ยไม่แน่ใจว่าไอ้ชุดที่ไปชิงแชมป์โลกเนี่ย ของใครอายุยังไม่เกินมาคือเล่นได้นะถ้าไปชิงแชมป์โลกแล้วรายการเนี้ยเล่นได้ ต่อมานะครับทีม ยู สิบแปด อันนี้เป็นทีมชายนะครับยุวชนชายชิงแชมป์เอเชียที่เมืองอิสฟาฮานประเทศอิหร่านนะครับ สิบห้าถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับในรายการ ยู สิบแปด เนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสาม ทีมด้วยกันนะครับโดยก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ กลุ่มนะครับกลุ่มละ สาม ทีม สาม กลุ่มแล้วก็กลุ่มละ สี่ ทีม หนึ่ง กลุ่มนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองแต่ละกลุ่มจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปผมส่วนอันดับสามก็ไปเล่นรอบจัดอันดับนะหนึ่งถึงสองก็เข้าไปเล่นรอบแปดทีมสาย A ก็จะมีอิหร่านเจ้าภาพแล้วก็มีออสเตรเลียนะครับส่วนสาย B ก็จะมีญี่ปุ่นมีอินเดียนะครับสาย C จะมี เกาหลีแล้วก็มีจีนนะครับส่วนไทยของเราเนี่ยได้อยู่ในสาย D นะ ก็จะอยู่กับไต้หวันนะครับซึ่งผลงานของไทยเราเนี่ยเมื่อการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครั้งก่อนนะฮะ ยู สิบแปด เนี่ยเราได้อันดับที่ห้านะครับก็ มีลุ้นที่จะได้ไปชิงแชมป์โลกนะอ่ะทัวร์นาเมนต์เด็กๆเนี่ย ยู สิบเจ็ด ยู สิบแปด เนี่ยคัดสี่ทีมนะฮะของเอเชียไปเล่นในศึกชิงแชมป์โลกด้วยนะลืมแจ้งไปเพราะฉะนั้นก็ ของเราก็ยังยังได้ลุ้นกัน ยู สิบเจ็ด เมื่อกี้ด้วยแล้วก็ ยู สิบแปด ทีมนี้ด้วยนะครับส่วนอีกที่เหลือจะที่จะมีการจับสลากมาใส่เนี่ยของเราอยู่สายดีถือว่าจะจะซวยนิดหนึ่งตรงที่ว่าเราจะมีโปรแกรมเพิ่มมาอีกหนึ่งเกมจากที่สายอื่นใน เอ บี ซี จะมีทั้งหมดสองเกมที่ต้องแข่งขันส่วนสายเรามีเพิ่มทีมเข้ามาก็จะเล่นทั้งหมดสามเกมด้วยกันนะครับผม อ่ะก็จะมีศรีลังกามีคาซัคมีกาตาร์คูเวตแล้วก็อิรักซึ่งผมว่า สี่ห้าทีมเนี่ยที่จะจับสลากเข้ามาถือว่าเราเราก็มีลุ้นนะมีลุ้นพอสมควรเลยในการที่จะลุ้นเข้ารอบเพราะว่าคู่แข่งเนี่ยมันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะฮะแต่ละทีมที่เข้ามายุวชนนะทั้งชายทั้งหญิงผมก็ยังมองว่าโอกาสของเราที่ผ่านเข้าสู่รอบลึกๆได้เนี่ยก็มีสูงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมไปดูกันที่เยาวชนหญิง ยู สิบเก้า ชิงแชมป์เอเชียนะครับเล่นกันที่เมืองเดียวกันกับสโมสรหญิงนะฮะนี่ก็คือคาซัคสถานนะครับที่เมืองเซเมนะจะมีแข่งขันทั้งหมดสิบสองทีมด้วยกันนี่ลงล็อกเลยนะครับสายละสามทีมสี่สายทีมอันดับหนึ่งอันดับสองเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ สาย A จะมีคาซัคสถานเจ้าภาพนะครับมีอิหร่านสาย B จะมีเวียดนามอ่าแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับผมสาย C จะมีจีนแล้วก็เกาหลีนะครับส่วนสาย D ก็จะมีไทยแล้วก็ไต้หวันอันนี้เป็นทีมวางที่วางไว้แล้วนะครับส่วนสี่ทีมที่จะจับสลากเข้ามาอยู่ด้วยเนี่ยมีออสเตรเลียมีอินเดียมีฟิลิปปินส์แล้วก็อุซเบกิสถาน ก็ถือว่าไม่หนักนะครับสายของเรานี่ไม่หนักเลยนะครับเอ่อคือต่อให้ไต้หวันอาจจะมองว่าหนักหรือว่าคู่แข่งที่จับมาใส่เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่หนักขนาดนั้นนะครับผมว่าผู้หญิงเราเนี่ยนะครับเยาวชน ยู สิบเก้า เนี่ยเรามีโอกาสที่จะเข้ารอบลึกๆได้อยู่แล้วนะครับแล้วผลงานของเราเมื่อครั้งก่อนคือปี สองพันสิบแปด เนี่ยเราได้อันดับที่สามนะครับผมในการ ยู สิบเก้า เนี่ยคัดเอาสองทีมนะของเอเชียไปเล่นชิงแชมป์โลกมันก็เป็นงานหนักของเราในในพอสมควรเหมือนกันในการที่จะคัดไปเล่นได้นะครับก็รอลุ้นรอให้กำลังใจกันต่อนะครับสำหรับน้องๆในรายการ ยู สิบเก้า นะฮะ รายการสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือการแข่งขันเยาวชนชาย ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียนะครับเล่นกันที่บาห์เรนนะในรายการนี้มี สิบแปด ทีมนะครับอันนี้เพิ่งจะได้เห็นระบบใหม่ของ เอ วี ซี เพราะว่าช่วงหลังของ เอ วี ซี จะ fix ทีมให้เหลือการแข่งขันในรอบสุดท้ายนี่เป็นแค่ สิบหก ทีมนะเพียงแต่ว่าปีนี้ไม่รู้ว่ายังอะไรยังไงเพิ่มมาเป็น สิบแปด ทีมเท่านั้นแล้วพอมาเป็น สิบแปด ทีมก็จะแบ่งเป็น หก กลุ่มกลุ่มละ สาม ทีมนะครับอันดับหนึ่งถึงอันดับสองของแต่ละกลุ่ม สิบสอง ทีมเนี่ยจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับซึ่งไอ้ระบบหลังนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอ เอ วี ซี เขายืนยันมาก่อนนะว่าจะเล่นยังไงกันต่อ ดูแล้วก็ยังงงๆอยู่นะฮะ สาย A จะมีบาเรนนะครับเจ้าภาพนะแล้วก็ฮ่องกงสาย B ก็จะมีอิหร่านแล้วก็มีญี่ปุ่นนะครับ สาย C นะครับก็จะมีเกาหลีแล้วก็กาตาร์นะครับสาย D นะครับก็จะมี มีไทยมีคาซัคสถานนะครับสาย E มีอิรักแล้วก็ออสเตรเลียนะครับแล้วก็สาย F นะครับก็จะมีจีนแล้วก็มีไต้หวันนะครับผมสำหรับทีมจับสลากนะครับก็จะมีคูเวตซาอุดิอาระเบียบังคลาเทศอินเดียปากีสถานแล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ นะจริงๆก็ไม่ค่อยหนักนะสำหรับในเยาวชนชาย ยู ยี่สิบ แล้วผลงานของเราในครั้งก่อนนะครับสองพันสิบแปดเนี่ยเราได้อันดับที่สามนะครับผมว่าในทัวร์นาเมนต์ของเราในแต่ละรายการนี่ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับสำหรับน้องๆในยุวชนเยาวชนนะครับ โอเคนะฮะนี่ก็คือการจับสลากที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้สำหรับศึกชิงแชมป์เอเชียทั้งหมดนะส่วนอีกสองรายการที่จะแข่งขันกันเนี่ย เอ วี ซี Challenger Cup นะครับทัวร์นาเมนต์เนี่ยจะไม่มีไทยทั้งชายทั้งหญิงเลยนะครับทีมหญิงเนี่ยจะเล่นกันที่ฮ่องกงนะครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด สิงหาส่วนทีมชายเนี่ยจะเล่นที่คีร์กิสถานนะครับ ยี่สิบแปด สิงหาถึง สี่ กันยายนนะไม่มีทีมไทยนะเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตไม่พูดถึงแล้วกันนะครับใน เอ วี ซี Challenge Cup นะฮะ